ดีเจพุฒอดขำไม่ไหว อุ้มลูกชายเต้น แต่น้องพีเจหลับใส่พ่อเฉยเลย ใครเห็นเป็นใครก็ต้องตกหลุมรักจริงๆสำหรับน้องพีเจ ลูกชายสุดที่รักคู่ของดีเจพุฒพุฒิชัย กับแม่จุ๋ยวรัทยา เพราะความน่ารักแบบทะลุจอ ตัวใหญ่น่ากอดมาก แถมผมดกดำ ถ้าไม่บอกก็นึกว่าเด็กโตแล้ว และโมเมนต์น่ารักล่าสุด ซึ่งดีเจพุฒได้โพสต์คลิป ที่กระเตงลูกชายพากันเต้น แต่น้องพีเจกลับหลับใส่พ่อเฉยเลย กับแคปชั่นที่ดีเจพุฒเขียนไว้ว่า เหตุจากพ่อซ้อมนานไปหน่อย มือก็ยังไม่ได้สักที น้องเลยขอไปนอนก่อนนะครับ ได้แล้วมาเรียกแล้วกันนะ ฮ่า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  @PJPJPit งานนี้ทำเอาดีเจพุฒอดขำลูกชายไม่ไหวจริงๆ รวมถึงคนที่เข้ามาดูก็อดเอ็นดูไม่ไหวจริงๆ เป็นต้องกดไลค์และคอมเมนต์คู่พ่อลูก เช่น ดูความพร้อมของลูกด้วยค่ะคุณพ่อ เอ็นดูคุณพ่อ ขำลูกไม่ไหวแล้วค่ะ หลับใส่ไปเลย น่ารักมาก น่ารักมาก นอน เอ็นดู ขอขอบคุณภาพครอบครัวดีเจพุฒภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ